แล้วเราจะอยู่ได้ยังไง ต่อไปเราจะกินยังไง
โหอย่างนี้จะกินกันไหวหรือทำยังไงดีเนี่ย
อันนี้กำลังจะดีขึ้น
วิกฤตจริงๆ
หมูก็แพง ไข่ไก่ก็ขึ้นราคา ร้านค้าทยอยปรับราคา ทุกอย่างราคาขึ้นยกเว้นค่าแรง วันนี้ข่าวสดจุดเกิดเหตุพาไปสำรวจตลาดสดในกรุงเทพ ฟังเสียงโอดครวญของแม่ค้าและลูกค้าในยุคข้าวยากหมากแพง พวกเขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในสภาพแบบนี้ยังไง ติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ อืม
เพราะว่าลูกค้าผู้บริโภคเขาก็บ่นว่าไข่แพง
อืม
แต่ณ ณ วันนี้คนที่ซื้อไข่ก็ยังน้อยอยู่ แต่ของแม่นี่คือยังเป็นไข่ตัวเดิม แม่ยังไม่ได้ปรับราคา
อืม
ก็ยังบอกลูกค้าได้ว่าถ้าซื้อวันนี้ก็ยังอยู่ในราคาเดิม แม่ก็จะพูดอย่างนี้
อืม
แต่ว่าถ้าไข่ตัวใหม่มายังแม่ยังไม่ทราบว่ามันจะปรับมาราคาเท่าไหร่ มันอาจจะเป็นหกบาทเหมือนที่เขาพูดหรือเปล่า แต่แม่ยังไม่เห็นตัวเลขนะคะ
อืม แต่ว่าก็คือมีกระแสข่าวมาว่าปรับขึ้น
ใช่
หกบาท
ใช่ค่ะ
เออ แล้วเราเองรับมากังวลไหมแม่ว่าแบบจะขายแล้วมันจะ
ปรับขึ้นมา ก็มัน
เป็นยังไง
มันมันก็ไปตามเรื่องที่เกิดขึ้นมานะลูก มาแพงแล้วก็ขายแพงขยับไปนิดหน่อย แต่ขยับสูงกว่านั้นไม่ได้
อืม
ผู้บริโภคลำบากมาก ผู้ขายก็ลำบาก แต่ต้องลงนะลูก
อืม
ยังไงก็ต้องมีมา แต่ส่วนแม่ไม่ได้ ไม่ได้ตุนไข่ มาแค่ไหนก็แค่นั้น
อืม แล้วพอวัน พอวันนี้ที่แม่บอกว่า ตอนนี้เรายังขายราคาเดิมอยู่ อย่างเงี้ย ลูกค้ารีบซื้อเลยไหม?
ซื้อค่ะ ซื้ออยู่ บางคนก็สองแผงสามแผง
อืม มันเคยขึ้นสูงแบบนี้ไหมอะแม่?
แม่ว่าถ้า ถ้าขึ้นสูงจริงๆน่าจะเป็นรอบนี้
ที่สุดแล้วคือรอบนี้
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันก็ตอน ตอนที่โควิดรอบนั้นก็ยังไม่เท่าไหร่ แล้วช่วงที่แพงที่สุดตอนนั้นก็คือตอนน้ำท่วมมันนานแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มารอบนี้แม่ว่ารอบนี้แหละแพงที่สุด
อืม แล้วจากเสียงสะท้อนของคน ลูกค้า อะไรอย่างเงี้ย เขาบ่นยังไงบ้างแม่ เขาพูดอะไรยังไงบ้าง?
เขาบ่นบอกว่าแล้วเราจะอยู่ได้ยังไง ต่อไปเราจะกินยังไง มันก็ไม่ใช่แต่ไข่อย่างเดียวนะลูก มันมีหลายๆตัว
อืม
สินค้าผู้บริโภคที่เราบริโภคเนี่ย ขึ้นทุกตัว
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงแม่ค้าอีกคนในตลาดประชานิเวศ สถานการณ์วิกฤตแบบนี้ลูกค้าบ่นว่ายังไงบ้าง ไปฟังกันค่ะ แม่จ๋าถามนิดนึง เราขายทั้งไข่ขายทั้งเนื้อ ตอนนี้ราคาไข่ก็ขึ้นใช่ไหมคะแม่
ใช่จ้ะ
ขึ้นยังไงบ้างคะ
ขึ้นก็เท่ากับถาดหนึ่งก็สามบาท ถ้าหากขึ้นมากก็หก หกบาท
อืม
โดยประมาณแต่ส่วนใหญ่แล้วจะขึ้นสามบาทสามบาท
ค่ะ
โดยประมาณ
ค่ะ มาครั้งนี้หกบาท
ใช
อื่ม ตอนที่เขาประกาศขึ้นหกบาทเนี่ย เราขาย ขายไข่เนี่ยมันยังไงตกใจไหม เพราะปกติขึ้นแค่สามบาท สามบาท
เราขายย่อยคงไม่กระทบนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ขายแบบส่งนะ
อื ม
ถ้าปกติถ้าส่งอ่ะจะจะมีปัญหาหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
ลูกค้าขึ้นทีหกบาทเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างบ่นละว่าสูงจังซื้อน้อยลงไปอะไรอย่างนี้นะ
อืมลูกค้าที่เขามาซื้อเนี่ย
โดยประมาณ
พอเราปรับเพิ่มราคาหรือเปลี่ยนราคาเนี่ย เขามีบ่นหรือมีบอกอะไรไหมคะ
บอกเหมือนกันแหละโอ้โหอย่างนี้จะกินกันไหวหรือทำยังไงดีเนี่ยก็คงจะคงจะปริมาณซื้อน้อยลงไปแหละบางคนก็คงจะเคยซื้อบ่อยๆก็คงไม่ซื้อบ่อยแล้วล่ะก็จะจะอาทิตย์สักวันสองวันโดยประมาณนะ
อืม ค่ะ อย่างแม่เองรู้สึกไงบ้าง เราขายของเนาะ ขายเนื้อก็ขึ้น ขายไข่ราคาก็ขึ้นอย่างเงี้ย เหมือนทุกอย่างหมูเองก็แพงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็กลายเป็นว่าขายพอพออยู่ได้เท่านั้นรายจ่ายมีแต่ก็ก็กระเทือนเหมือนกันเพราะว่าถึงเวลาก็ต้องจ่ายค่าค่าทุกสิ่งทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟค่าแผงค่าตัวเราแทบจะไม่ได้ไม่ต้องคำนึงถึงว่าจะต้องพอพอไว้เก็บไหมไม่ต้องคำนึงให้พอจ่ายก็ดีแล้ว